ペレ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 。
ภาพหน้าจอ MIUI 13 ที่รั่วไหลออกมายืนยันเพิ่มเติมว่าวิดเจ็ตลอยตัวและไอคอนแบบใหม่ Xiaomi 12 อาจจะยังไม่ได้ใช้ MIUI 13 ภาพหน้าจอของ MIUI 13 รั่วไหลบนเว็บอีกครั้งภาพหน้าจอเผยให้เห็นวิดเจ็ตแบบลอยเหมือน iOS พร้อมด้วยไอคอนและเลเยอท์ใหม่ คาดว่า MIUI 13 จะปรับปรุงความเป็นส่วนตัวภาพเคลื่อนไหวที่ราบรื่นขึ้น และการจัดการการแจ้งเตือนที่กำหนดเอง และอื่นๆโทรศัพท์ทุกรุ่นที่ได้รับ MIUI 13 ซึ่งรวมถึงอุปกรณ์ Xiaomi Redmi และ Poco จะได้รับการขยายแรมเสมือน Xiaomi กำลังเปิดตัว MIUI 12.5 ให้กับโทรศัพท์มือถือที่มีสิทธิ์ และคาดว่าจะเริ่มผลักดัน MIUI 13 ผ่านการอัปเดต OTA ในปลายปีนี้ก่อนหน้านี้เราได้เห็นภาพหน้าจอที่รั่วไหลของศูนย์ควบคุมของ MIUI 13 แล้ว และตอนนี้การเปลี่ยนแปลง UI อื่นๆได้ปรากฏขึ้นบนโซเชียลมีเดียของจีนเมื่อต้นสัปดาห์นี้ ด้วย MIUI 13 Xiaomi จะแนะนำการขยายแรมเสมือนให้กับอุปกรณ์ทั้งหมดที่ได้รับการอัปเดตและไม่เพียงจำกัดเฉพาะรุ่น Xiaomi Poco และ Redmi ระดับไฮเอนด์เท่านั้นภาพหน้าจอที่รั่วไหลออกมาแสดงแรงบันดาลใจจาก iOS 14 และ iOS 15 ของ Apple เช่นวิดเจ็ตแบบลอยและการจัดการการแจ้งเตือนที่กำหนดเองสำหรับสถานการณ์เฉพาะ ดูเหมือนว่าตำแหน่งแถบค้นหาเริ่มต้นจะอยู่ที่ด้านล่างของหน้าจอเพื่อให้เข้าถึงได้ง่ายขึ้น คาดว่า MIUI 13 จะมาพร้อมแอนิเมชันที่ลื่นไหล ธีมใหม่การจัดการพลังงานที่ได้รับการปรับปรุง ความเป็นส่วนตัวที่ดีขึ้นและอีกมากมายนอกจากนี้ยังมีการแสดงใหม่ตลอดเวลาบนทั่งซึ่งคาดว่าจะช่วยเพิ่มทัศนวิสัยและปรับแต่งการแจ้งเตือนที่มองเห็นได้เช่นเดียวกับการอัปเดตของ Xiaomi ไม่ใช่ว่าอุปกรณ์ทั้งหมดจะได้รับ MIUI 13 และอุปกรณ์ที่ได้รับอาจยังไม่ได้รับฐาน Android 12 ที่อัปเดตอย่างไรก็ตามอุปกรณ์ที่คาดว่าจะทำการตัดได้แก่ รายชื่อโทรศัพท์ Poco ที่ได้รับ MIUI 13 จาก Android 12 Poco X3 NFC Poco X3 ไม่ใช่ NFC Poco X3 Pro Poco F2 Pro Poco X2 Pro Poco C3 Poco M3 Pro 5G รายชื่อโทรศัพท์ Redmi ที่กำหนดให้รับ MIUI 13 บน Android 12 Redmi Note 10 Redmi Note 10s Redmi Note 10T Redmi Note 10 Pro Redmi Note 10 Pro Max Redmi K40 Redmi K40 Pro Redmi K40 Pro บวก Redmi K40 Gaming Enhanced Edition Redmi K30 Ultra Redmi K30i 5G Redmi K30 5G Racing Redmi Note 9 Pro Redmi Note 9 Redmi K30 Pro Zoom Redmi K30 Pro Redmi Note 9s Redmi Note 9 Pro Max รายชื่อโทรศัพท์มิที่ได้รับ MIUI 13 บน Android 12 Mi 11 Ultra Mi 11 Mi 11 Pro Mi 11X Mi 11X Pro Mi 11 Lite Xiaomi Mi 10T Pro Xiaomi Mi 10T Xiaomi Mi 10T Lite Xiaomi Mi Note 10 Lite Xiaomi Mi 10 5G Xiaomi Mi 10 Ultra Xiaomi Mi Note 10 Xiaomi Mi Note 10 Pro Series Xiaomi 12 ที่กำลังจะมีขึ้นนั้นคาดว่าจะมี MIUI 13 แบบแกะกล่องแต่ก็มีความเป็นไปได้ที่ Xiaomi จะต้องการขัดเกลาการอัปเดตเพิ่มเติมก่อนที่จะเผยแพร่สู่ธรรมชาติ บริษัท มีแนวโน้มที่จะตั้งเป้าที่จะอวดอ้างสิทธิ์โดยเป็นหนึ่งในคนกลุ่มแรกๆที่ประกาศชุด Xiaomi 12 ที่ขับเคลื่อนโดย Qualcomm Snapdragon 898 ที่กำลังจะมาถึงซึ่งหมายความว่า MIUI 13 อาจไม่พร้อมอย่างเต็มที่เมื่อถึงเวลาที่ Xiaomi 12 ซีรีส์ได้รับการเปิดเผยในช่วงต้นพฤศจิกายนตามข่าวลือปัจจุบัน ชมคลิปเสร็จแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแหล่งที่มา